สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนู จะทำแพนเค้กกล้วยหอมใส่ธัญพืชค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยในไข่ ตีให้เข้ากันค่ะ เทไข่คนลงไปในกล้วยเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำนมสด 180-200 ml ค่ะ ลงไป ปั่นใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ ให้เป็นบานาน่าเชคไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะของเรา ทิ้งไว้สักพัก เราก็ไปนำยีสต์ของเราใส่ลงไปใน กล้วยปั่นของเรานะคะ 1/4 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันจนยีสต์และก็น้ำตาลเข้ากับกล้วยปั่นได้ดีค่ะ ใส่ผงอัลมอนด์เข้าไป 150 กรัม และก็ใส่ผงแป้งสำหรับทำแพนเค้กหรือแป้งปกติที่เรามีนะคะ 200 กรัมค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้จนหนืดหลังจากนั้นก็หุ้มด้วยพลาสติกใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาทำแพนเค้กกันค่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะทุกคน นำออกมาจากตู้เย็นค่ะ คนประมาณ 2 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ องุ่นแคนเบอร์รี่ อัลมอนด์ แล้วก็งาขาวค่ะ ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยพลาสติก หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะ ใส่น้ำมันค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนนะคะ เทน้ำมันลงไป เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วๆค่ะ ถ้าน้ำมันเราเยอะเราก็ซับออกได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เทแพนเค้กของเราลงไปเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วกระทะ แล้วก็โรยด้วยงาดำงาขาวนะคะ แล้วก็ปิดฝาประมาณ 7 นาทีนะคะ เราก็มาดูกันว่าหลังจาก 7 นาทีเสร็จ เรามาดูว่าแพนเค้กของเราสีข้างล่างจะเป็นสีสวยหรือยัง เราก็กลับด้านค่ะ เอาด้านบนลงไปข้างล่างอีก 7 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้กลิ่นหอมของกล้วยของเรานะคะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบแพนเค้กกล้วยหอมใส่ธัญพืช เป็นอาหารเช้าที่อร่อย ทำง่ายๆ อร่อยดีค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ นำมาไปทำกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ